Audio Jungle.
จากการที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าพลอยณภัทรปราพรมได้โพสต์ภาพฝนที่กำลังตกลงมาอย่างหนักและน้ำไหลเซาะกำแพงที่พังอยู่จนน่ากลัวว่าอาคารที่อยู่ด้านบนจะพังทลายลงมาพร้อมกับข้อความว่ากำแพงทรุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี หกสิบ จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลาหนึ่งปียังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆพื้นที่ติดกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหล่าย่าตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เหตุเกิดประมาณต้นเดือนพฤษภาคม หกสิบ เนื่องจากมีพายุฝนทำให้ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันทางเทศบาลแคมป์สนเข้ามาดูสองรอบจนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังไม่มีการแก้ไขจึงแจ้งไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมดำเนินการให้และแจ้งมาว่าทางเทศบาลตำบลแคมป์สนอนุมัติงบประมาณจำนวนเงิน สองแสน กว่าบาทซึ่งอยู่ในช่วงดำเนินการหาช่างจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางเทศบาลแคมป์สนเข้ามาดูพื้นที่อีกครั้งหลังจากนั้นก็ยังคงไม่มีการแก้ไขใดๆจนต้นเดือนพฤษภาคม หกสิบเอ็ด ทางเราได้ทำหนังสือขอติดตามเรื่องการดำเนินการเรื่องนี้แจ้งไปที่เทศบาลตำบลแคมป์สนแต่ก็ยังไม่มีการตอบรับใดๆจากความเดือดร้อนเรื่องกำแพงกั้นดินทรุดจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นเพราะตอนนี้น้ำไหลพุ่งออกมาจากใต้ดินของตัวอาคารดินที่ทรุดไม่รับการแก้ไขใดๆเป็นเวลาหนึ่งปีตอนนี้ทรุดไปถึงใต้ตัวอาคารแล้วและดินที่ทรุดลงมาเรื่อยๆได้ไหลเข้าบ้านจนต้องจ้างรถแบ็คโฮมาขุดซากดินซากกำแพงออกเพื่อระบายดินที่ไหลลงมาเข้าบ้านตนเองความเดือดร้อนที่รอการแก้ไขมาหนึ่งปีทั้งทางตัวเองและทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเหล่าย่าก็ดำเนินการติดตามเรื่องนี้มาตลอดงบประมาณก็อนุมัติแล้วเหตุใดถึงไม่มีการแก้ไขหรือแม้กระทั่งแจ้งข่าวหรือชี้แจงให้ทราบตลอดเวลาหนึ่งปีทุกครั้งที่ฝนตกแรงก็จะรีบวิ่งมาดูกำแพงตรงนี้ทุกครั้งเพราะความกลัวหวาดระแวงพี่ที่อนามัยก็จะลงมาดูเหตุการณ์โดยทุกครั้งที่ดินทรุดลงมาหนักอยากให้มาแก้ไขปัญหาก่อนที่ตัวอาคารจะทรุดลงมาอยากให้มาดูมาหาสาเหตุเกิดจากเพราะอะไรน้ำมาจากไหนจะแก้ยังไงหาวิธีแก้ไขแบบจริงจังสักทีผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่บ้านหลังดังกล่าวซึ่งในขณะนั้นมีฝนตกลงมาอย่างแรงจึงพบว่ามีน้ำไหลลงมาตลอดเวลาทุกครั้งที่ฝนตกและมีดินที่ถูกน้ำกัดเซาะค่อยๆพังลงมาจึงสอบถามเจ้าของเฟซบุ๊กดังกล่าวทราบชื่อต่อมาคือนางสาวพลอยณภัทรปาพรมอายุ ยี่สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์แปด หมู่ สิบสาม ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ากำแพงดังกล่าวครอบครัวตนได้สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันดินสไลด์ซึ่งด้านบนก็คือเดิมเป็นที่ทำการเทศบาลแคมป์สนแต่ปัจจุบันย้ายไปอยู่สถานที่แห่งใหม่ จึงมอบให้กับสถานีอนามัยเหล่าย่าใช้ประโยชน์และเมื่อปีที่แล้วได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้น้ำกัดเซาะกำแพงจนพังทลายลงมาจนเกือบถึงตัวอาคารซึ่งตนได้เดินเรื่องประสานงานเพื่อขอให้ทางเทศบาลมาซ่อมแซมตามที่ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก กระทั่งปัจจุบันยังไม่มีการแก้ไขใดๆหากมีฝนตกลงมาก็จะมีน้ำไหลเซาะออกมาจากด้านบนทุกครั้งจึงเกรงว่าอาจจะทำให้เกิดอาคารพังถล่มลงมาสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินจึงวอนขอให้เทศบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถช่วยเหลือได้ให้มาดำเนินการก่อนที่จะมีการเสียหายไปมากกว่านี้